สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีวันศุกร์นะครับที่ 6 ตุลาคมนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเทรดกราฟเปล่ากันนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้เนี่ยผมจะใช้เทคนิคอะไรนะครับในการที่จะ มาเทรดนะครับก็แน่นอนว่ากราฟเปล่าเนี่ย มีเทคนิคเดียวเลยนะครับนั่นคือ เทคนิคแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็หาจุดเข้าด้วยพื้นฐานการเทรดนะครับแต่ว่าก็ต้องมีพื้นฐานแล้วก็ มีการมองกราฟที่ผ่านหูผ่านตามาเยอะพอสมควรนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเทรดด้วยแท่งเทียน 10 วินาทีนะครับแล้วก็ให้มันจบภายใน 10 วินาทีเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับผมจะใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีนะครับในการที่จะ หาออเดอร์นะครับแล้วก็เทรดนะครับด้วยแท่งเทียน 10 วิเนี่ยนะครับมันใช้เวลาไม่นานอยู่แล้วนะครับก็ แค่เรามองกราฟออกนะครับเราก็จะสามารถที่จะ ประหยัดเวลาในการเทรดได้นะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงของเราได้ด้วยนะครับโอ้ยตอนนี้ลงมาแรงนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะปิดตัวยังไงนะครับ แบบนี้ไม่เข้านะครับก็เอาจริงเนี่ยจริงๆผมว่าจะกดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่า ลักษณะของแท่งเทียนที่วิ่งลงมาเนี่ยมันผิดรูปแบบไปนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าออเดอร์ นะครับ ตรงนี้เนี่ย กราฟถูกดันมาจากแนวต้านด้านบนนะครับซึ่งก็ เป็นแนวต้านแข็งแรงนะครับแข็งแรงยังไงนะครับสังเกตได้จาก เวลาที่กราฟ วิ่งขึ้นไปนะครับเขาจะถูกดันราคาลงมาตลอดนะครับเนี่ยดันราคาลงมาตลอดนะครับแล้วก็เกิดแท่งเทียนหนาๆด้านบนแบบนี้นะครับเรา แนวต้านที่แข็งแรงนะครับแต่ว่านี่เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นแนวที่แข็งแรงมันก็จะมีแนวต้านที่ รวมตัวกันอยู่เยอะๆแบบนี้นะครับรวมตัวกันอยู่เยอะๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเราสังเกตกันแบบไหนนะครับแนวต้านหรือว่าแนวรับที่แข็งแรงนะครับ นี่นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าณจุดนี้เนี่ยนะครับมันจะมี แท่งเทียนที่รวมตัวกันอยู่เยอะๆนะครับ แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีแท่งเทียนหนาๆนะครับรวมตัวกันเยอะๆแบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยจะเป็น กลุ่มก้อนของราคาที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับกลายเป็นแนวต้านนะครับถ้าอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างก็จะเป็นแนวรับนั่นเองนะครับเวลาที่เราจะเทรดนะครับเทรดอยากได้วินเรทดีๆเนี่ยพยายามหา จุดที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆนะครับแล้วก็ผลักดันราคาได้นะครับพอกราฟเขาเกิดจะวิ่งขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ค่อยจะผ่านนะครับอย่างเช่นตรงจุดนี้เป็นต้นนะครับตรงจุดนี้เป็นต้นนะครับจะสังเกตได้ชัดนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับกราฟวิ่งมาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ชนแล้วก็เด้งลงชนแล้วก็เด้งลงนะครับนี่ชนอีกแล้วนะครับแล้วก็เด้งลงนะครับเนี่ยพอชนขึ้นไปอีกก็ลงอีกนะครับเห็นไหมครับว่า ลักษณะเนี่ยถ้าเกิดมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆเนี่ย เวลาเขาวิ่งขึ้นไปชนนะครับเขาก็จะผ่านได้ค่อนข้างยากนะครับเวลาที่เราจะเทรดเนี่ย แนะนำว่าให้หา หาแนวที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆแบบนี้นะครับก็ผมจะเทรดแบบนี้เหมือนกันนะครับก็พยายามดูให้ออกนะครับแล้วก็หาจุดเข้าแบบนี้นะครับเราจะมี win rate ที่ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ win rate ที่สูงมากนะครับถ้าเกิดว่าหาแนวที่มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะๆแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเราไป หากราฟแล้วก็รูปแบบนี้กันเทรดด้วย เอาละครับตอนนี้เราเจอกราฟที่มี ลักษณะที่จะเข้าเงื่อนไขแล้วนะครับก็คือมีแท่งเทียนหนาๆนะครับแท่งเทียนหนาๆก็คือแนวเป็นแนวต้านด้านบนนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมรอให้เขาวิ่งขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าออเดอร์นะครับ อีกนิดนึงนะครับรออีกนิดเดียวเท่านั้นไม่ถึงนะครับแหมก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะครับรอได้นะครับรอได้นะครับก็เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าไม่ถึงเนี่ยอย่าไปเข้าออเดอร์เด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอ ให้กราฟวิ่งไปถึง target ที่เราเล็งไว้จริงๆนะครับถ้ากราฟวิ่งไม่ถึงเนี่ยต้องปล่อยผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ใส่หมวกกันน็อกทำไมเป็นราชาเหรอ
นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก็ใกล้แล้วนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันหาไม่ยากนะครับสำหรับแท่งเทียน10วินาทีนะครับกราฟจะเซตตัวกันเป็นแนวได้ค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็รอไม่นานนะครับรอไม่นานนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับพอไปถึงแนวเนี่ยผมจะเข้าทำออเดอร์ทันทีเลยนะครับ โอ้ไม่ถึงอีกแล้วนะครับสังเกตไหมครับว่าพอเวลากราฟ วิ่งขึ้นไปชนโซนที่มันเป็น แนวต้านหรือว่าการรวมตัวของแท่งเทียนหนาๆเนี่ยเขาจะถูกผลักดันราคากลับลงมานะครับนั่นแหละครับจึงเป็น คล้ายๆกับโซน demand supply ที่มีการซื้อขายเยอะนะครับ ก็พยายามหาแบบนี้ให้เจอนะครับหาแนวแบบนี้ให้เจอนะครับ ถ้าเป็นการเทรดที่1นาทีโดยปกติทั่วไปใช่ไหมครับก็อาจจะ หายากนิดนึงนะครับ เพราะว่า กว่ากราฟจะเซตตัวกว่าจะวิ่งขึ้นไปหาแนวเนี่ยมันบางทีต้องใช้เวลานานนะครับนี่ขนาดผมใช้แท่งเทียน10วินะครับยังรอตอนนี้5นาทีแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะไปถึงหรือเปล่านะครับ ก็รอได้นะครับรอได้นะครับรอได้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าราคา แรงซื้อกับแรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับ ให้ดูโซนตรงนี้นะครับเริ่มมีการก่อตัวหนาขึ้นนะครับนั่นเท่ากับว่า มีโอกาสที่จุดนี้จะเป็นจุดที่ผลักดันราคาขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนได้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างจะถึงไหมนะครับก็ ยังยึกยักอยู่ตรงกลางนะครับยังอยู่ตรงกลางแบบนี้ผมอาจจะต้องปล่อยผ่านก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเขาขึ้นไปถึงแนวเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะทะลุนะครับอาจจะทะลุแนวไปนะครับเพราะว่า จุดที่เขาสะสมเนี่ยสะสมพลังเนี่ยมันอยู่ใกล้กับแนวต้านที่ผมจะเข้าออเดอร์นะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เนี่ยผมจะปล่อยก่อนนะครับ ก็จะไม่เข้าออเดอร์นะครับถ้าเกิดว่าแนวต้านกับ จุดหรือว่าที่เป็นแนวรับแถวๆนี้เขามี การรวมตัวของแท่งเทียนหนาๆที่แนวรับแล้วผลักดันราคาขึ้นไปหาแนวต้านซึ่งถ้าดูจากแนวต้านด้านบนตรงนี้นะครับไม่สามารถที่จะ อาจจะเอาไม่อยู่นะครับอาจจะเอาไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราไปหาคู่อื่นกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมเหมือนจะเห็นจุด break out นะครับจุด break out สำคัญนะครับที่ เดี๋ยวผมจะกดลงนะครับปึ๊บ กดลงไปแล้วนะครับก็ณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เคยเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ถูก break out ลงมานะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าน่าจะลงได้ต่อนะครับน่าจะลงได้ต่อนะครับแต่ว่ารอแค่มี แท่งเทียนที่ วิ่งแล้วก็เนี่ยนะครับเขาจะลงมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ เอาละครับเราจะเห็นได้จากเส้นสีฟ้าแล้วก็เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับที่ผมวางแล้วก็เป็นจุดที่ผมเข้าออเดอร์เมื่อสักครู่นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าเขาเนี่ยเคยเป็นแนวนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าเขาวิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ พอลงมาชนนะครับแล้วก็เด้งขึ้น ลงมาชนแล้วก็เด้งขึ้นนะครับ1 2 3 ครั้งนะครับที่ถูกสร้างขึ้นแนวรับณจุดนี้แล้วก็ผลักดันราคาขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ย มันมีการทำไฮที่ต่ำลงนะครับไฮที่ต่ำลงแบบนี้เนี่ยแล้วก็เบรกแนวลงมาแบบนี้นะครับก็เป็นสัญญาณการเข้าออเดอร์ที่ดีนะครับเพราะว่าเขามีการ break out ลงไปนะครับผมก็เลย รอจังหวะที่เขาวิ่งมาหาจุดที่เขา break out นะครับ จากที่เขาเคยเป็นแนวรับนะครับเขาก็จะกลายเป็นแนวต้าน นะครับก็แนวรับเก่าทำหน้าที่เป็นแนวต้านใหม่นั่นเองนะครับแล้วกราฟก็ลงมาแบบนี้สวยๆเลยนะครับออเดอร์เมื่อกี้นะครับก็เป็นออเดอร์แรกนะครับออเดอร์แรกของวันนี้เลยนะครับสำหรับการ break out แนวนี้นะครับพยายามหา แท่งเทียนที่มีการรวมตัวของแท่งเทียนหนาๆให้เจอแบบนี้นะครับสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่า มันมีการรวมตัวของแท่งเทียนหนาๆเนี่ยถ้าเขา break out ไปเนี่ยเขาจะใช้การในการที่จะเป็น จุดที่ break out ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พยายาม ท่องไว้นะครับท่องไว้เลยนะครับว่า แท่งเทียนต้องหนานะครับจุดรวมตัวของแท่งเทียนต้องเยอะๆนะครับแล้วก็ผลักดันราคาขึ้นผลักดันราคาลงได้นะครับพอเขา break out ไปนะครับเราก็จะใช้ในจุดนั้นเนี่ยในการที่จะเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับ เราได้ทั้งออเดอร์ที่ เป็นแนวรับแล้วก็เป็นแนว break out นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเจอ แนวแบบนี้นะครับให้เราล็อกแนวไว้เลยแล้วก็รอที่จะเข้าออเดอร์ณจุดๆนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปหาอีกสัก 1-2 ออเดอร์กันนะครับ คู่เดิมเห็นไหมครับจะสังเกตว่าเป็นไงครับพอเขาวิ่งขึ้นไปชนอีกครั้งหนึ่งเขาก็ถูกผลักดันราคาลงอีกใช่ไหมครับนี่แหละครับที่ผมบอกว่า แนวที่รวมตัวกันหนาๆเนี่ยจะเป็นจุดผลักดันราคาได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมมากๆเลย นะครับเนี่ยนะครับก็เห็นได้ชัดนะครับจากจุดที่เกิดขึ้นนี่นะครับก็1 2 3นี่นะครับก็ได้ออเดอร์ที่จุดนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้กดตรงนี้นะครับก็ พยายามถ้าเกิดว่า เราจะเล่นซ้ำนะครับพยายามดูอาการก่อนนะครับดูอาการก่อนเวลาที่กราฟวิ่งขึ้นไปชนนะครับว่าเขาเล่นกับแนวหรือเปล่านะครับเราจะเทรดได้ ผมแนะนำแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับครั้งเดียวพอแต่ว่าถ้าจะกดลงแบบนี้ครั้งที่2นะครับให้ดูอาการของกราฟก่อนนะครับว่าเขาจะเล่นกับแนวไหมนะครับโอ้ตรงนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีการรวมตัวของแท่งเทียนหนาๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ break out ไปนะครับ break out เราจะสังเกตว่านี่เห็นไหมครับ เขาขึ้นไปชนเขาก็ถูกกันราคาลงเหมือนกันนะครับนี่แหละครับที่ เป็นจุดที่มีนัยยะสำคัญหรือว่ามีโซน demand supply เยอะๆเนี่ยก็จะผลักดันราคาได้ดี นะครับผม เดี๋ยวเราไปหาออเดอร์อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับคู่นี้น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากแต่ว่าข้อเสียคือ ข้อดีนะครับข้อดีก่อนก็คือมีการรวมตัวของแท่งเทียนเยอะนะครับแถวๆนี้นะครับแล้วก็ผลักดันราคาลงได้นะครับข้อเสียคือ เขาเป็นจุดที่ มีการ หลุดแนวไปนะครับมีแท่งเทียนที่หลุดแนวไปนะครับก็ หลายจุดนะครับถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้เนี่ยให้เราเนี่ยรอที่ด้านบนสุดนะครับรอด้านบนสุดนะครับอย่าไปกดตรงกลางๆนะครับเห็นได้ชัดนะครับว่าพอเขาชนไปปุ๊บเนี่ยขึ้นไปชนแนวเนี่ยเขาก็ผลักดันราคาลงมาทันทีเลยนะครับแต่ที่ผมแนะนำคือ รอให้เราได้ราคาข้างบนสุดนะครับบนแนวสุดข้างบนสุดเลยจะปลอดภัยกว่านะครับแล้วก็ผมจะรอที่แนวรับข้างล่างนี้นะครับผลักดันได้2ครั้งนะครับครั้งนี้เดี๋ยวดูว่าเขาจะ ขึ้นให้ไหมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งผมรอที่แนวรับข้างล่างนะครับข้างล่างสุดเลยนะครับตรงนี้อยู่ตรงกลางอยู่นะครับยังไม่แนะนำให้เข้านะครับต้องรอข้างล่างนะครับ แถวเส้นกริดนะครับ โอ้ไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะครับโอเคไม่ถึงก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่อื่นกันครับ เอาละครับก็ได้อีกหนึ่งออเดอร์นะครับได้อีกหนึ่งออเดอร์แล้วนะครับตอนนี้ก็กดไปแล้วโอ้ชนะแล้วด้วยนะครับซึ่งแม่ผมกดบันทึกทันพอดีนะครับก็แนวนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นการรวมตัวของแท่งเทียนกันเยอะๆนะครับแล้วก็รอให้กราฟลงมานะครับแล้วก็กดขึ้นนะครับกดขึ้นที่แนวรับนะครับจะสังเกตนะครับว่า พอเขาลงมาชนเนี่ยเขาจะเด้งขึ้นตลอดนะครับเนี่ยแนวแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแนวที่สวยงามนะครับผมจะเทรดนะครับเทรดด้วยแนวนี้ประจำเลยนะครับพยายามหากราฟให้เจอนะครับหากราฟแบบนี้ให้เจอนะครับคือกราฟ sideway นะครับ sideway ที่มีแนว แล้วก็มีการสร้างตัวแล้วก็รวมตัวกันของแท่งเทียนนะครับเกิดเป็นแนวรับหรือว่าเกิดเป็นแนวต้านนะครับเราก็จะได้ win rate ที่ดีขึ้นแบบนี้นะครับผมก็มาเทรดให้ดูเป็นตัวอย่าง2ออเดอร์นะครับวันนี้นะครับก็ ใครที่สงสัยอันไหนแบบไหนยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยว script เนี่ยจะหา script มาแจกให้นะครับตอนนี้ก็ มันก็มีอยู่นะครับแต่ว่า script เนี่ยผมจะ รวมเป็น อย่างรวมเป็น อันเดียวเลยนะครับก็จะไม่แบบจะไม่แยกเป็นว่าเฮ้ย script อันนี้ทีละอันนะครับอย่างเช่น script แนวรับแนวต้านนะครับก็ลงแค่แนวรับแนวต้านนะครับหรือว่า script ของการกดขึ้นกดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมไม่อยาก ยังไม่อยากแยกนะครับผมอยากแบบอย่าง 3 in 1 ไปเลยนะครับ รวม3อย่างรวม3อันนะครับมาเป็น script เดียวนะครับนั่นแหละที่ผมจะมาแจกให้นะครับตอนนี้เดี๋ยวขอรวบรวม หา script ที่มันพอน่าเชื่อถือได้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาแจกให้ทุกคนแน่นอนนะครับก็ วันนี้ก็มีสาระการเทรดให้ประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัญชีก็สมัครได้เลยนะครับ Quotex นะครับสามารถเทรดได้นะครับจับเวลาแค่10วิแบบนี้นะครับเราก็เทรดได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปรอ1นาทีนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยรอนานนะครับอย่างเช่น10วิแบบนี้ผมยังรอนานเลยนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ10ก็ประมาณ20นาทีนะครับ20กว่านาทีนะครับในการที่จะหากราฟแบบนี้นะครับก็10วิเขาจะเซตตัวให้เราได้เร็วกว่า1นาทีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝึกแล้วเป็นยังไงบ้างลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครฝึกได้ win rate ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยลองปรึกษากันได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับว่า เราควรที่จะ ต้องปรับปรุงอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดว่า เรายังเทรดไม่ได้นะครับหรือว่ายังที่แบบ ไม่รู้ตัวเองนะครับว่าเอ้ยทำไมไม่ได้สักทีอะไรอย่างงี้นะครับก็ปรึกษากันได้นะครับปรึกษาแนะนำกันได้นะครับว่า ต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับเราต้องแก้ตรงไหนเราถึงจะไปจุดที่ เลี้ยงตัวเองได้ด้วยการเทรดนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ